เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ Ducky ในเกมเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็หลังจากที่ผมไม่ได้เล่นมานานนะครับ เนื่องจากว่าเออมีอาการเจ็บคอนะครับ แล้วก็ติดธุระอะไรนิดหน่อยด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้อัพคลิปมาเออจะสองอาทิตย์แล้วเนาะ <laughs> เรื่องนั้นก็เอาไว้ก่อนทีหลังนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวละครนะครับ ซึ่งเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ ผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกันเลยนะครับ นั่นก็คือนี่ครับ คุณพี่อัลเบโดของเรานะครับ ผมกว่าจะสุ่มผมสุ่มได้มา ผมรู้สึกปลื้มปิติมากไม่ได้เข้าโครงการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับคนอื่นเขา <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดู skill แล้วก็ค่าพลังอะไรต่างๆของเจ๊แกนะครับ ดูนะครับ เพิ่งแค่สามดาวนะครับ เอส เอส ไปทั้งหมดสามอันแล้วนะ <laughs> แม่งอย่างเฟี้ยวเลยนะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ต่างๆของคุณพี่อัลเบโดกันเลยนะครับ เริ่มจาก skill พิฆาตนะครับอัลเบโดนะครับจะมอบโล่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดให้เพื่อนที่เราเลือกนะครับ แล้วก็อัลเบโดจะทำการกระโดดเข้าไปรับ damage แทนเพื่อนคนนั้นสองครั้งนะครับ แล้วก็หลังจากที่อัลเบโดมอบ โล่ให้เพื่อนแล้วนะครับอัลเบโดก็จะได้รับโล่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตัวเองด้วยนะครับ ก็ถ้าเรา ยิ่งอัพทะลวงไปเยอะเราก็จะ ได้รับโล่เยอะขึ้นด้วยนะครับ ทั้งเพื่อนทั้งตัวเองนะครับ ก็จะได้โล่เพิ่มเยอะขึ้น skill นี้ครับจะหากใช้ ยี่สิบ นะครับ เออ cooldown เริ่ม turn เออ cooldown เริ่มเกมมาศูนย์นะครับ แล้วก็ cooldown หลังการใช้ก็คือสาม turn นะครับ โอเคครับ skill ต่อไปเลยนะครับอัลเบโดทำการโจมตีทำ damage รายเดี่ยว หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออทำการโจมตีธรรมดา หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ถือว่าอืมเยอะอยู่นะ <laughs> skill combo เลยครับ หลังจากที่ศัตรูโดนสถานะซัดถอยนะครับอัลเบโดก็จะพุ่งไปทำ damage รายเดี่ยว หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดสถานะซัดล้ม แล้วก็ จะได้รับ โล่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตัวเอง อืมผมว่า เยอะอยู่นะรับโล่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุด โอเคครับเรามาดู skill พรสวรรค์อย่างแรกของอัลเบโดกันก่อนเลยนะครับ ก็ถ้าหากเริ่ม turn มานะครับอัลเบโดไม่มีโล่นะครับอัลเบโดจะได้โล่ทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเลือดสูงสุดของตัวเอง แล้วก็ ถ้าหากเพื่อนโจมตีนะครับมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อัลเบโดจะไปรับ damage แทนนะครับ แล้วก็ถ้าหากเป้าหมายของเพื่อนเราคือท่านไอนะครับ จะเพิ่มโอกาสเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ว่าอัลเบโดจะไปรับ damage แทนนะ แล้วก็ถ้าหากว่าอัลเบโด มีโล่ในขณะที่ไปรับ damage แทนนะครับอัลเบโดจะตีสวนกลับไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ทำการให้เออฝ่ายตรงข้ามติด stun นะครับทำ damage รายเดี่ยว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ถ้าเราเออ อัพทะลวงขึ้นไปเรื่อยๆเราก็จะมีโอกาสเพิ่มเยอะขึ้นนะอยู่ครับอันที่หกมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปรับ damage แทนเพื่อนแล้วก็ถ้าเป็นท่านไอจะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปรับแทน อย่างเฟี้ยวแล้วก็ skill พรสวรรค์อันสุดท้ายนะครับขณะที่อัลเบโดมิโลนะครับ จะจะหักลบ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวละครที่ได้โล่จากอัลเบโดนะครับ จะได้เอฟเฟกต์แบบเดียวกันเลยครับนั่นก็คือลดเออ damage อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสอง turn ก็เออ support ที่แทงยืนนานๆนะครับเซต item ที่ผมแนะนำก็ <laughs> เซตเอลนะครับ ก็เน้นเลือด เป็นเอลเลือดนะครับอีกสองชิ้นใส่เป็นอะไรก็ได้นะแต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆเออ ไม่มีเซตเอลอะไรเพื่อนๆก็ใส่เซตอะไรก็ได้นะครับที่มันแบบเออเพิ่ม เอช พี เยอะๆนะครับ เพราะว่ายิ่ง เอช พี เยอะอัลเบโดก็จะยิ่งยิ่งมีโล่เยอะนะ ก็ใส่เป็นอะไรไปก็ได้นะครับ <laughs> แต่ผมก็จะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ควรจะมีบล็อกแล้วก็มีป้องกันติดมาด้วยนะเพราะว่าถ้าไม่มีพวกนี้เราก็โดน damage เยอะเหมือนเดิม นี่ครับก็สามารถปลดทะลวงอัพดาวได้เหมือนกันนะครับอะไรนี่อัพสีดาวโล่แห่งนาซาลิก อัลเบโด มีพลังป้องกัน แข็งแกร่งที่สุดเอ้ามันบวกอะไรนี่ <laughs> อัพสีดาวมันบวกอะไรนี่อัลเบโด <laughs> อะไรนี่ อะไรนี่อะไรนี่ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ <laughs> โอเคครับงั้นเราก็มาดูการรีวิวตัวละครอาเบโดในโหมดใหม่เลยครับเออวันนี้มันมีเออนี่ครับ ราชาปีศาจมานะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำทีมแล้วก็แนะนำการลงเลยนะครับบทที่เจ็ดศูนย์บัฟนะครับ โอเคครับกดเข้าไปเลยครับ แล้วก็การจัดทีมที่ผมจะแนะนำของของอาเบโดเลยนะครับนั่นก็คือนี่เลยครับเพื่อนๆจะจัดตามผมเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ skill อะไรต่างๆก็สามารถจัดตามผมได้เลยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้ายิ่งอาเบโดได้ combo ก็จะยิ่งเออได้โล่เพิ่มขึ้นด้วยนะโอเคครับ เชลเทีย ultimate ใส่ตัวเองเข้าไปนะครับดูเริ่มเกมมาอาเบโดก็จะมีโล่ขึ้นมาเลยนะครับแบบ อืมไม่ต้องให้ใครเพิ่มให้ครับมีโล่ โดนแทงแบบ โดนแทงปุ๊บโล่หมดเลยวะ
慈悲の死を与えるで。
<laughs> ย้อนเวลากลับของเชลเทีย อาเบโดไปตบหน้าดูครับแทงมา แทงทีละหมื่นแทงทีละหมื่น เชลเทีย เชลเทีย combo ครับ ปัก ปักเออฮิยาตะแทงกาบิรุไปนะครับ <laughs> ปักปังปังตักจัก นี่เรื่อยๆครับอ่า ทำไมหนูตีหนูตีน้อยจัง <laughs> โอเคงัดแทงงัดไป นี่ โยนหอกไปจิ้ม ปักปักปัก แทงแทง เอ่อ อัลเบโดนี่มอบโล่ให้เออ เชลเทียเลยนะครับ นี่โยนหอกไปสามแสน <laughs> นี่ปาดเอ้าปาดเงาวะไม่เป็นไร ปาดโซเอ ตบหน้าโยนหอกแทงโอ้ไม่ขี้วะ <laughs> สงสัยต้องไปเพิ่มคีย์สักหน่อยแล้ว นี่งัด ตบ แทง อื้อหือ ติดบล็อกด้วยเหรอ ผมจะรอดไหมนี่ โอเคงัดตบ โยนหอก ตายหน่อยเถอะ <laughs> โอเคตายพอดี ดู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 โลเด้งเมื่อกี้ผู้ชมเห็นไหมครับ <laughs> อ่า ฟ้าผ่าลงมาคอมโบต่อครับ ยาวๆไป แทง ก็เรื่อยๆครับนี่ ตบหน้า โยนหอก ปัดปัด เตะเตะเตะ สุดยอดครับ นี่ครับ พิทักษ์แห่งอะไรอ่านไม่ทัน <laughs> มอบโล่ นี่ต้องกดข้ามแม่งนานจัดเลย <laughs> ดูเมื่อกี้โล่ของเชลเทียขึ้นมาเจ็ดหมื่นเลยนะครับ อืม เออตอนนี้มันยังรับ damage แทนเพื่อนไม่ได้เนาะเพราะว่า เอออัลเบโดโดนหมายหัวเยอะทุกคนเลยมันตีที่อัลเบโด <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมขอใบ้คุณปู่นะครับ turn นี้ เพราะว่าเดี๋ยวคุณปู่ combo เดี๋ยวแตกแต่ว่าไม่แตกหรอกเรามีโล่เราเฟี้ยว <laughs> Dragon Dance มังกรเต้น เสมอไหร่ <laughs> อ่าไปตบไปตบ นี่รับ damage แทนเพื่อนตบสวน หนึ่งสองสาม สี่ ห้านี่ combo ครับ เชลเทียนี่ดีจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเอ่อหาได้นะครับในโครงการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงนี้นะครับมีคนอยากได้ก็ <laughs> คงไม่มีคนอยากได้หรอกนะครับเพราะว่า เอออุตส่าห์เก็บตัวมาเนาะ จะเข้าโครงการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่คือ ที่ปกติมา นี่รับแทนเพื่อน ตบสวน เออ ดีจัดนะครับรับ damage แทนเพื่อน เอาเฮียตะติด combo ได้ป่ะ นี่โยนหอกไปเสียบหน้า เชียร์เทีย buff ให้ตัวเอง เออ นี่แทงไป ดิมันก็ skill ไป นี่ผมไม่น่าให้เชลเทียอันนี้ก่อนเลยวะเพราะว่าเดี๋ยวเชลเทียผมจะโดนหมายหัว โดนลดเกาะด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ นะเฮียตะดาบจิตประกาย อืม ไม่นี่ต่อ combo เลย <laughs> นะ สับสับไป นี่ไง โดนหมายหัวลดเกาะด้วย ไม่ โซเอปาดแตกไหมนี่ ชึกชึกชึกอ้วฮินาตะแตก <laughs> ไม่นะฮินาตะ ตุ่ม โอเค ไม่เป็นไรหรอก อือหือ เกือบแตก หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ตีแค่สี่ครั้งเองว่ะ turn หน้าน่าจะจบนะ โอเค เอาไวโด บัฟโล เออ ใบไข่ ใบปูอ๋อ กดไม่ทันเหรอ ไม่เป็นไรหรอก มา พิทักษ์แห่ง แองจิลเหรอ แสนางฟ้าเหรอ <laughs> นี่ โอ้โห โลกขึ้นมา เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นเท่าไหร่ เมื่อกี้ เจ็ดหมื่นแปดป่ะ คอมโบมันโลกไม่หมดหรอก เดี๋ยวเจอมังกรเต้นสวน เว้ย เงามันถึกมาถึกจังวะ นี่หนึ่งครั้ง สองครั้งถ้วน สามครั้งถ้วน สี่ครั้งเรียบร้อย จบไปแล้วนะครับ บทที่เจ็ดศูนย์บัฟ <laughs> เออ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมี challenge ต่อตอน เออ หลังจบตัวนี้ด้วยนะครับ <laughs> แต่ว่าผมน่าจะปล่อยคลิปนั้นก่อนนะ เอาละครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหรือกดติดตามให้ผมกันหน่อยนะครับ เพราะว่าผมใกล้จะถึง หนึ่งพัน sub แล้วนะครับ ก็ถ้าหากมีอะไรสงสัยก็สามารถ เออ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมตรง เอ้ย ผมคงต้องขอลาคุณผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ See you again นะครับ Goodbye ครับผม บ๊ายบาย